มาค่ะ วันนี้จะชวนมาแปรงฟันด้วยยาสีฟัน Colgate Optic White Active Oxygen Whitening
กลิ่นพีชจ้า
ตัวเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองแล้ว จะเป็นเหมือนการได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นนวัตกรรมของ Colgate นะคะ ที่จะช่วยให้ยาสีฟันของเรามีฟองนุ่ม และก็รู้สึกอุ่นขณะแปรงฟันนะคะ เพื่อให้สารสกัดที่มีประโยชน์นะคะ ซึมเข้าสู่ชั้นเคลือบฟัน ให้ฟันดูขาวจากภายในสู่ภายนอก ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าแปรงอย่างต่อเนื่อง 3 วันเนี่ยฟันขาวขึ้นแน่นอนจ้า และที่เขาบอกว่าตอนแปรงเนี่ยจะรู้สึกอุ่น คือหญิงรู้สึกอุ่นจริงๆนะคะ แต่ว่าพอแปรงเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นสดใสเลยที่สำคัญขณะแปรงเนี่ยด้วยกลิ่นพีชเนี่ยค่ะทำให้หญิงรู้สึกหอมละมุนแบบผู้หญิงผู้หญิงคือชอบเลยแหละ ส่วนคุณสมบัติที่บอกว่าทำให้เราฟันขาวขึ้นภายใน 3 วันนะคะ เขาแนะนำเลยว่าเราต้องแปรงอย่างน้อย 2 ครั้งต่อวันติดต่อกัน 3 วัน รับรองว่าฟันขาวขึ้นจากภายในสู่ภายนอกเลยจ้า